ครับผมมาลองเสียง all in one ของ Quad นะครับผมนะฮะเนี่ยรุ่นตามกล่องนะฮะกล่องครบนะฮะคู่มืออุปกรณ์ครบนะฮะ นี่นะฮะ ก็คือเป็นทั้ง CD นะฮะเป็นแอมด้วยนะครับ integrate นะฮะ มีทุกอย่างนะครับ Bluetooth ก็มี Wi-Fi ก็มีนะครับผมนะฮะสภาพกริบเลยสวยมากนะฮะ นี่ก็จะเป็นรีโมทของเขานะครับ รีโมทก็ลดเสียงนะฮะ เพิ่มเสียงนะฮะตอนนี้ลอง CD นะฮะ CD แผ่นแท้นะฮะ เดี๋ยวผมลองเป็นแผ่น write นะฮะจะเป็น CD ดูดนะฮะนี่แผ่นแท้นะฮะ อันนี้แผ่น write นะแผ่น write นี่นะฮะ อันนี้เป็นกระจกนะฮะ นี่นะฮะสามารถถอดออกได้ นะครับกระจกของ Quad นะฮะนี่นะฮะ เราสามารถเอาอะไรมาวางได้ครับตรงนี้นะครับ แล้วนะกด play ครับผม เนี่ยนะฮะเพลงที่2เนี่ยนะฮะเสียงดีมากนะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด 9:30 นปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับผม แล้ว input อื่นเดี๋ยวลอง input อื่น AUX 1นะฮะ AUX 1ผม ลองตัวนี้นะฮะ เป็นตัว CD Denon นะฮะนี่นะฮะตอนนี้ฝั่งนู้นนะฮะ แล้วก็ ดิจิตอลครับ optic 1นะฮะ optic 1นะฮะ นี่นะ optic 1จากเครื่องตัวนู้นนะฮะแล้วก็ดิจิตอล1ก็คือ coax 1นะฮะ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะฮะ โอเคเดี๋ยวลอง CD ของเราอีกทีนึง นะครับผมเนี่ยฮะเขาจะเล่นตอนเดิมความที่แล้วนะ อ่านไวฮะอ่านไวมากนะอันนี้นะฮะ ให้ดูด้านหลังชัดๆนะฮะเสา3เสาอันนี้เสา Wi-Fi ครับผมอันนี้เสาอันนี้เสา Bluetooth นะฮะด้านข้างและนี่เสา Wi-Fi นะฮะซึ่ง input ลองหมดแล้วใช้งานได้ปกตินะครับผมโอเคนะฮะ ขอบคุณครับสวยมากครับขอบคุณครับ